อยู่ดีๆตะขอก็ถูกดึงอย่างแรงจนเรือขยับตามเหล่าพี่ตะโกนตัดสายตัดสายไม่งั้นพวกเราจะตายกันหมด น้องทองพอดแคสต์ฝืด
บูด
ช่วงนี้ดูแซลมอนพอดแคสต์เยอะไปหน่อยก็ถ้าใครอยากฟังดีๆก็ไปฟังของแซลมอนนะครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพเอาไว้ให้ก็ไปค้นดูกันส่วนใครอยากฟังแบบนั่นแหละนะก็อยู่ต่อกันดูได้การ์ตูนไตโมอาน่าเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมโปลินีเซียภูมิภาคที่มีเกาะมากกว่า 1,000 เกาะ ซึ่งสิ่งที่ผมสนใจมากๆเป็นพิเศษเลยคือตะขอของเมาอิมันคืออะไรทำไมถึงเอาอันนี้มาเป็นอาวุธจนผมอ่านไปอ่านมาจนรู้ว่าตะขอนั้นมีคุณค่ากับโปลินีเซียมากเลยซึ่งค่าก็แบ่งออกมาเป็น2ทางใหญ่คือทางที่ดูตรงกับชีวิตจริงกับทางที่มันแฟนตาซีหน่อยซึ่งมันกว่าแน่นอนผมขอเริ่มด้วยอันที่ดูธรรมดาก่อนแล้วกันถ้าที่ไทยนับถือควายไม่กินควายเพราะควายไถนาโปลินีเซียก็นับถือในสิ่งที่ใช้หากินเหมือนกันตะขอตกปลานั่นเองไข่โมอาน่าหรืออาหารทะเลเป็นอาหารหลักที่ให้โปรตีนกับไขมันของชนเผ่าที่ต้องเดินทางทางทะเลอย่างเช่นเผ่าเมาลีนี่เอง และปลาโมอาโนก็เป็นปลาที่ถูกล่าได้บ่อยซึ่งจะเห็นได้ว่าสีมันเหมือนเสื้อของโมอาน่ามากเลยและตะขอนี้ก็ถูกเอามาทำเป็นเครื่องรางเพื่อแสดงถึงความนับถือวัฒนธรรมในอดีต มาเขาโดยเชื่อว่าเครื่องรางนี้จะมอบความเจริญความแข็งแกร่งความปลอดภัยให้กับเราในเวลาที่เดินทางและยังเป็นเครื่องรางที่เชื่อมต่อกับวิญญาณตัวเรากับธรรมชาติอีกด้วยถ้ายิ่งส่งต่อเครื่องรางนี้วิญญาณที่สะสมไว้ก็จะเข้มข้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นถ้าพูดให้ดูดีกว่านี้ก็คือเราจะได้เชื่อมต่อกับ บรรพชนนั่นเอง ส่วนเรื่องแฟนตาซีก็ต้องเป็นเรื่องของลูกครึ่งเทพเมาอิอยู่แล้วนะเมาอิในวัยเด็กนั้นมีความต้องการที่อยากจะออกทะเลไปจับปลากับพี่ๆมากๆทุกครั้งที่เหล่าพี่กลับมาจากการตกปลาเมาอิจะขอไปด้วยเสมอพี่รอบหน้าเอาผมไปด้วยคนได้ไหมพี่ตอบกลับมาโอ้ยน้องบนเรือเรามีพื้นที่จำกัดเอาคนไปเพิ่มก็เท่ากับมีที่เก็บปลาลดลงพอจะเข้าใจพี่ใช่ไหมเมาอิตอบแต่ผมตัวเล็กนิดเดียวเองนะพี่ไม่กินทีเท่าไหร่หรอก พี่ตอบโอ้ยยิ่งตัวเล็กเนี่ยยิ่งอันตรายใหญ่เลยถ้าเราเผลอปานายลงไปแทนเหยื่อจะทำยังไงอะเมาอิคิดในใจได้เดี๋ยวผมจะสอนพวกพี่เองในคืนที่เมาอิอยู่คนเดียวเมาอิเริ่มสานเชือกจากป่านพร้อมท่องบทคาถาคาราเกียไปด้วยคาราเกียคาคือการริเริ่มการลงมือทำราเกียคือการเกาการคันการทำเครื่องหมาย คาราเกียคือการขอพรจากเทพเจ้าหรือการทำสมาธิกับตัวเองก่อนที่จะทำอะไรบางอย่างซึ่งคาราเกียน่ะจะมีอยู่หลายบทเลยบทล่าสัตว์บทใจเย็นบทว่ายน้ำถ้าบ้านเราก็คือสวดมนต์นั่นเอง เมาอีถักเชือกไปก็ท่องบทไปด้วย
Wāhia, wāhia, wāhia mai rā te urutapu nui o Tangaroa. Moana wiri, moana wiri, moana.
เพื่อให้ได้เชือกที่แข็งแรงที่สุดและเมาอีก็เอาฟันกรามที่บรรพชนมอบให้หรือฟันกรามของคุณยาย มูรีลังกาเวนัวมาทำเป็นตะขอตกปลาหลังจากนั้นเมาอีก็ไปซ่อนตัวอยู่บนเรือของพี่เหล่าพี่ๆประมาณ4คนบางตำราบอก8ก็ออกเดินทางโดยสงสัยเล็กน้อยว่าเฮ้ยทำไมเรือเรามันหนักผิดปกติวะแต่เหล่าพี่ก็ไม่ค่อยสนใจเฮ้ยฉันว่านายกินนะคาโมรามากเกินไปนะเรือแคนูของพี่ก็ได้ออกจากฝั่งไปสักพักเมาอีพอรู้สึกตัวว่าออกเรือมาได้สักพักแล้วอุ้ยยังไงก็กลับไปเกาะไม่ได้แล้วเมาอีก็เผยตัวมาโอ้โหชีฮูเอาเมาอีนายมาได้ยังไงเนี่ยผมมาเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าผมน่าจะปลาได้เก่งแค่ไหนเหล่าพี่ก็ปล่อยเลยตามเลยไม่สนใจมากแล้วไปจับปลาต่อ จนจับมาได้เต็มเรือจนถึงเวลาที่เมาอิจะจับบ้างเมาอิหยิบตะขอขึ้นมาเหล่าพี่หัวเราะ
<laughs> ฉันว่านายนะอย่าหวังจับปลาเลยจับสาหร่ายให้ได้ก่อนนะจะดีกว่านะ
เมาอิเตรียมตัวที่จะตกปลาหยิบตะขอขึ้นมา
พี่ขอยืมเหยื่อหน่อยได้ไหมพี่
แต่เหยื่อของพี่ๆหมดไปแล้วเมาอิเลยต่อยเข้าที่จมูกของตัวเอง และเอาเลือดของตัวเองนั้นไปเป็นเหยื่อเมาอิท่องบทคาราเกียตกปลา
Wāhia, wāhia, wāhia mai rā te urutapu nui o Tangaroa. Moana wiri, moana wiri, moana uri.
แล้วเมาอิก็ปาตะขอลงน้ำ ตะขอลงน้ำไปลึกมาก ลึกมากจนถึงดินแดนตังการัวดินแดนของเทพสายน้ำอยู่ดีๆตะขอก็ถูกดึงอย่างแรงจนเรือขยับตามเหล่าพี่ตะโกน
ตัดสายตัดสายไม่งั้นพวกเราจะตายกันหมด
แต่เมาอิก็เชื่อว่าเขานั้นจะตกได้เขายังพยายามตกต่อไปจนปลาตัวใหญ่นั้นโผล่ขึ้นมา ขนาดของมันมีไซส์ที่ใหญ่โตในระดับที่คุณคิดถึงปลาตัวใหญ่มาสักตัวมันใหญ่กว่านั้น100 เท่าอะ
จริงๆนะ
เมาอิหลังจากที่เห็นปลาเมาอิก็พูดขึ้นมา
โอ้โหนี่มันปลาตัวใหญ่ที่คุณยายอยากให้เป็นของขวัญนี่นะคุณยายที่ชื่อว่าคุณยายมูริลังกาเวนัว
หลังจากที่ตกได้แล้วพวกเขาก็ไม่สามารถไปไหนได้เพราะปลามีขนาดที่ใหญ่เกินกว่าที่เรือจะขนไปได้เมาอิก็ไม่อยากปล่อยไปเมาอิเลยฝากให้พี่ๆของเขาเฝ้าปลาเอาไว้แล้วเดี๋ยวเขาไปตามคนในหมู่บ้านมาช่วยในตอนที่เมาอิกำลังไปตามคนในหมู่บ้านพี่ๆก็เกิดกิเลส
อยากครอบครองปลาเป็นของตัวเองจังเลยอ่ะ
พวกเขาเลยพยายามแยกส่วนปลากันในตอนที่เมาอิกับคนในหมู่บ้านมาถึงพวกเขาเห็นเหล่าพี่กำลังทะเลาะแย่งกันเรื่องส่วนปลา
เฮ้ยฉันอยากได้หัวฉันอยากกินตา มันไอ้กุ๊บกิ๊บกุ๊บกับอ่ะไอ้แต่ฉันก็อยากได้หัวเหมือนกันนะโอ้แก้มมันนุ่มนิ่มนุ่มหนึบเลยอ่ะ
คนในหมู่บ้านเลยว่าพวกเหล่าพี่ว่าเป็นพวกที่โลภมากซึ่งป่าตัวนั้นก็กลายเป็นเกาะฝั่งเหนือของนิวซีแลนด์ถ้าฮาวายจะชื่อว่าป่าตัวนั้นคือเกาะฮาวายนี่เองและเรือของพี่ของเมาอิก็กลายเป็นเกาะส่วนล่างและนี่ก็คือเรื่องราวของตะขอของเมาอิ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเปิดโหวตแบบเมื่อก่อนก็น่าจะดีนะก็เดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกัน เฮ้ยส่วน ถ่ายแบบนี้ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันเนาะอะไรก็แล้วแต่เอาไว้เป็นเรื่องของอนาคต วันหน้าหวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่
Wonder how the sunlight moves so fast. The more I chase, the more they face. I've gone too wild.
โมริลัง โมริลังกับเวล เม ลูกัง คัน กัน